มันดูสูตรต่อมานะสูตรห้าม ปฏิเสวิธิสูตร ปฏิเสธวิธิสูตร รูปังอันว่ารูป รูปังอันว่ารูป อัตตาปักเข ในฝ่ายที่แปลงเป็น อะ ในฝ่ายที่แปลงเป็นอะ ตรงนี้ก็พูดถึง รูปที่ แปลงเป็นอะนะแต่ว่าจะถูกห้ามนั่นเอง ไม่แปลงนะ ในที่นี้ จะพูดรูป ที่แปลงเป็นอะ ที่จะถูกห้ามครับ ห้ามด้วยสูตรไหนสูตรนี้แหละเพราะอะไรมันจะซ้ำกันกับ อาขยาต นติเมหิกตากาเรหิติสุนะ สมาสมิงนัง มหามหิ นะสิชันเต นี่เป็นประธานนะ มหามหิอันว่าความเป็นมหาและมหิทั้งหลาย สมาสมิงนางแห่งสมาและสมิงวิภัตทั้งหลายนะสิชันเตย่อมไม่สำเร็จสุเตนะด้วยสูตรอิติว่า นะติเมหิกตากาเรหิอิติดังนี้ มหามหิอันว่าความเป็นมหาและมหิทั้งหลายสมาสมิงนางแห่งสมาและสมิงวิภัตทั้ง หลายนะสิชันเต ย่อมไม่สำเร็จ สุเตนะด้วยสูตรอิติว่า นะติเมหิกตากาเรหิดังนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น ตรงนี้ ระเบิดเป็น สมานะ ตะกับอิมะครับ ตะกับอิมะ ตัวนี้เป็นการห้ามอะไร ห้าม การ แปลงครับแปลงอะไรล่ะ ขอโทษนะ ที่พูดผิดไป อันนี้พูดถึงว่า รูปที่ แปลงเป็นอะแล้วเนี่ย อะของใครล่ะ <coughs> อะของอิมะ ในคัมภีร์นี้นะ แต่ในสูตรเนี่ยเขาพูดถึง อะที่แปลงมาจากตะด้วย ใช่ไหมเพราะว่าคัมภีร์นี้ไม่กล่าวการแปลงตะเป็นอะถูกป่ะ แต่ว่าส่วนนี้ เขากล่าวทั้งหมดเลยครับ ถ้า ตะสรรพนามและอิมะสรรพนามแปลงเป็นตะ แปลงเป็นอะอักษรเรียบร้อยแล้วจะไม่มีการแปลง สมาเป็นมหาสมิงเป็นมหิ ใช่นะ เพราะมันจะซ้ำกันไง โดยไม่มีรูป อัมหิใน สัตมีพัฒน์และรูป อัมหาในสมาวิภัตติ คือห้ามนั่นเองถ้าแปลงตะ และ อิมาสาเป็นอะแล้ว สมาวิภัตติกับสมิวิภัตติจะไม่แปลงเป็นมหาและมหิ ห้ามนะเพราะว่ามันซ้ำกับอาขยานนั่นเอง อันนี้เข้าใจผิดนิดนึง เข้าใจตรงนี้นะอัตตาปะเขหมายถึงรูป ที่มีการแปลงเป็นอะของใครล่ะอะของตะและก็อิมะแต่ในที่นี้ระบุถึง อิมะศัพท์ ตัวเดียวนะ ที่แปลงเป็นอะด้วย อิมะสัทธสะจะ ส่วนถ้าแปลงเป็นอะก็ ของรุสิทธินะหรือกัจจนะใช้นี้ สมาสมิงสังสาสวัตตัง ไปนะครับ รอบหนึ่ง มหามหิอันว่าความเป็นมหาและมหิทั้งหลายสมาสมิงนางแห่งสมาและสมิงวิพาททั้งหลายนะสิชันเต ย่อมไม่สำเร็จสุเตนะด้วยสุอิติว่านะติเมหิกตากาเรหิอิติดังนี้ได้แล้วนะ นั้นสูตรนี้เป็นปฏิ เสทวิธิสูตรหรือนิเสธวิธิสูตร มีกี่บทครับ สามบทนะ สามบทครับ นาติเอกังปะทังติเมหิติเอกังปะทังกตากาเรหิติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทาวิภาคาวเสนะ ติปะทามิทังสุตันติทัตตพังนะนาติเอกังปะทังติเมหิติเอกังปะทังกตากาเรหิติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทาวิภาคาวเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตพังนาติเอกังปะทาติเมหิติเอกังปะทังกตากาเรหิติเอกังปะทาวิภัตยันตปะทาวิภาคาวเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตพังสุนิสุทธาไม่เฉย มาดู แปลสูตรก่อน ยาวฤทธิ์มึนแล้ว สูตรห้ามเขาของลูกศิษย์ที่กล่าวไว้ก่อนนะ กล่าวก่อนแล้ว ของแต่ตาสับแล้ว สูตรที่100คนไหนตามมาบ้างครับ สี่บทมาสี่บทนะ สมาสมิง สมาสมิงตามมาใช่ป่ะ แล้วก็มหามหิตามมาเนี่ย สุการีกับการิยะตามมานะ ลองแปลครับลองแปล มหา มหิ อันว่าความเป็น มหาและ มหิทั้งหลายสมาสมิงนาง แห่งสมาและสมิงวัดทั้งหลายปเรสังแต่มาปเรสังอันเป็นเบื้องหลัง ติเมหิจากตะและอิ มะสัพทั้งหลายกตากาเรหิอันมีอักษร คืออะนะหรืออันมี อักษรอันถูกกระทำแล้ว นะโหนติ ย่อมไม่มี ยังไม่มีนะนะโหนติยังไม่มี รู้จักไหมกตากาเรหิ ก็คือ ตะแปลงเป็นอะ อิมะแปลงเป็น อะเรียบร้อยแล้ว เมื่อแปลงเป็นอะแล้วเนี่ยจะมาแปลง สมาเป็นมหาไม่ได้ ไม่ได้ก็จะเป็นรูปนี้ใช่ไหม อัมหา กับอัม หิเหมือนกับอะไร อาขยาต อาขยาต ใช่ไหม อาขยาต ลองแปลครับ ตรงนี้ทั้งหลายนะต้องใส่หนติครับผิดนะ ต้องเป็นหนตินะ แปลครับ มหามหิอันว่าการแปลงเป็นมหาและมหิทั้งหลายสมาสมิงนางแห่งสมาและสมิงวิภัตทั้งหลายปเรสังอันเป็นเบื้องหลังติเมหิจากตาและอิมาสัพทั้งหลายกตากาเรหิอันถูกกระทำเป็นอาอักษรแล้วนะโหนติย่อมไม่มี สูตรนี้มี3บทนะ เป็นปฏิเสธวิธิสูตร สูตรนี้เป็นสูตรห้ามการแปลง สมาเป็นมหาสมิงเป็นมหิท้าย ตะศัพท์ที่แปลงเป็นอะแล้วด้วยสูตรว่า สะสมาสมิงสังสาสวัตตังและท้ายอิมาศัพท์ที่แปลงเป็นอะด้วยสูตรว่า อิมาสัทธสัจจะ จึงได้รูปว่า อัสมาและอัสมิงไม่มีแปลงอ่ะ ของตะ ศัพท์และอิมาศัพท์ไม่มีรูปว่า อัมหาและอัมหิ การที่ท่านห้ามรูปเหล่านี้เนื่องจากว่าถ้ามีรูปว่าอัมหาและอัมหิ ก็จะซ้ำกับรูป อาขยานที่ประกอบรูปศัพท์มาจาก อาสะพุยในความมีความเป็นอปัจจัยมิหรือมะวิภัตถ้ามิก็เป็นอัม หิมะเป็น อัมหะนะ คล้ายๆกัน ร้อยนะครับจบแล้วลุงลิง ตัวนี้สูตร 5เฉยไม่มีอะไร หมด ดูต่ออิทธิลิง นี่อิทธิลิงก็จะ พูดเร็วๆนะครับไม่มีช้านะ ว่าชีวิตเหลือน้อยครับ รูปังกันว่ารูอิทิยัง ในอิทธิลิง อุทารนังอันว่าอุทาหรณ์ยถาเช่นอะยังทำหรือยัง ทำมาแล้วพิสูจน์ว่าอะนปุงสกาสายังสิมหิไง จบเลยนะ ต่อมาครับเสสังรูปังอันว่ารูปที่เหลือเอตาวะเหมือนกับ เอตาสับเซ นี่ตัดบทกันนะตัดบทเป็นอะไร สังสาสุกับอัตตังวะ อัตตังอันว่าความเป็นอะ เอวะเท่านั้น อัตตังว่าความเป็นอะเอวะเท่านั้น สังสาสุ ใน สังและ สา วิวัตยเทศทั้งหลาย วิเสโสเป็นความแตกต่างกันโหติ ย่อมเป็นครับ หรือวิหิโต ถูกกระทำแล้วนะ มันจะแตกต่างกันไง มีเป็นอะก็ไม่มี อะเนี่ยแหละ มีเป็นอะไหม ที่เขาบอกวิภัตติไหนนะ วิภัตติไหนนะ สังสาสุ เนี่ย กับอะไร นี่ไง มีเป็นอะใช่ไหม เนี่ยดูนี้ดูนี้ ที่มันต่างกันกับ เอตาศัพท์ไง เอตาศัพท์มีเป็นอะไหม เนี่ยเพราะ ได้แล้วเนาะ เข้าใจนะ เดี๋ยวผมจะไปแบบเร็วๆครับ เพราะว่าพวกเราเก่งแล้ว วิธีลิงนะครับ ทีนี้ไม่ต้องดูแล้วให้ไปอันนี้เอง ดูเนี่ยแหละสุดยอดเลย ได้เลยนะตอนนี้ บริกรรมครับ อิมาสัทธาปทมารานิอิทธิริงเอกวจนะพหุวจนะปัทมาอายังอิมาอิมาโยดุติยาอิมัง อิมาโยตติยาอิมายาอิมาหิอิมาภิจตุทิอัสสายะอิมิสายะอัสสาอิมิสะอิมายาอิมาสังอิมาสานังปัญจเมอิมายาอิมาหิอิมาภิชาติอัสสายะอิมิสายะอัสสาอิมิสาอิมายาอิมาสังอิมาสานังสัตตมิอัสสังอิมิสังอิมิสาอิมายังอิมาสุ อายังศัพท์เดิมคือ อิมาดิอิมะได้ไงแล้ว อายังศัพท์เดิมคืออิมารังอิมาลงสิปฐมาวิภัตด้วยริงคเทปฐมาเพราะสีวิภัตแปลงอิมาเป็น อายังด้วย อนปุงสกัดสายังสิมหิ อนปุงสกัดสายังสิมหิ ลบสีวิภัตด้วยเสสโตโลปังคะสิปิสำเร็จรูปเป็น อะยังอิมาศัพท์เดิมคืออิมารังอิมาลงโยปฐมาวิภัตด้วยริงคะเทปฐมาตั้งอาชื่อคะด้วยอาโค หลังจากอาชื่อคะลบโยวิภัตด้วยข้าปโตจะโยนางโรโปสำเร็จรูปเป็น อิมา อิมาโยก็ลงโยสำเร็จเลย นะครับ อิมังศัพท์เดิมคืออิมารังอิมาลงอังทุติยาวิภัตด้วยกามเททุติยาแยกพยนามะ ออกจากสระอาด้วยปุพพมโทติตามะสารังสาเรนวิโยชะเยลบสระนาเพราะสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโลโปมาเตสัพพยาติมหิสระโลเปตุปกตินำพยนามะประกอบกับสระอาด้วยนะเยรังยุเตสำเร็จรูปเป็น อิมัง อิมาอิมาโยเหมือนเดิม อิมายาศัพท์เดิมคืออิมารังอิมาลงนาตติยาวิภัตด้วยกาลเนตติยาตั้งอาชื่อคะด้วยอาโคหลังจากอาชื่อคะแปลงนาเป็นอายะด้วยคโตนาทีนาง แยกลบรวมสำเร็จรูปเป็น อิมายะแปลว่าด้วยนี้เป็นต้น อิมาหิอิมาภิก็ลงหิมาสำเร็จเลยหลังจากลึงปวงแปลงหิเป็นหิด้วยสมัยสมิงนางหมาพิมหิว่าสำเร็จรูปเป็นอิมาหิอิมาภิตัวนี้ลงด้วยกาลเนตะติยา อัตมา อัสสายะ อัสสายะศัพท์เดิมคือ อิมารังอิมาลงสะจุติวิภัตด้วยสัมปทาเนจตุถี หลังจากสัพพนามแปลง สาเป็น สาสายะด้วยตโตสสะสสายะเพราะ อะไรเพราะสสายะ อาเทศ แปลงอะไร แปลงอิมาเป็นอาแปลงอิมาเด็กแปลงอิมาเป็นอาด้วย อิมะสัทธสะจะ สำเร็จรูปเป็น อัสสายะ อะไร ลงสามาทำไมสสายะแล้ว ไม่ใช่แปลงเป็นสายะแปลงเป็นสสายะสูตรว่า ตโตสสะสสายะ ไอ้มึนกันได้ไหม ให้ผมมึนนั่นเนี่ย ผมว่าผมมึนนะมึนยาเนี่ยมึนอะไร อ่ะ อิมิสายะศัพท์เดิมคืออิมารังอิมาลงสาจุติวิภัตด้วย สัมปทาเนจะตุถีหลังจากสัพพนามแปลง สาเป็นสาสายะด้วยตโตสสะสสายะ แล้วก็แยกพยัญชนะมะออกจากสระอาด้วยปุพพมโทติตามะสารังสาเรนะวิโยชะเย ไงต่อ เพราะสสายะอาเทศแปลงอาเป็นอิด้วย เอติมา ใช่เหรอ ฮะ ก็เอตามาสมิก็ถูกแล้ว เอตามาสมิไงถูกแล้วไง อิมะนี่ไง เอติมาสมิเหรอเอตาเลยเหรอ ใหม่ อิมิสายาศัพท์เดิมคืออิมาสังอิ อิมิสายาศัพท์เดิมคืออิมารังอิมาลงสาจุติวิภัตด้วยสัมปทานเนจตุถีหลังจากสัพพนามแปลง สะเป็นสสายะด้วยตโตสสะสสายะ แยกเยนะมาออกจากสระอาด้วยปุพพมาโทติตัปมะสารังสาเรนวิโยจเย เพราะสสายะอาเทศแปลงอาเป็นอิด้วยเอติมาสมินำเยนะมาประกอบกับสระอิด้วยนะเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็น อิมิสายะนะแปลว่าแก่นี้เป็นต้นอ่ะ อัสสาศัพท์เดิมคืออิมารังอิมาลง สาจุติวิภัตด้วยสัมปทาเนจตุถี หลังจากสัพพนามแปลงสาเป็นสาด้วย อ๋อ ถูกแล้ว มันแล้วฟิวเนี่ย มา อาสาศัพท์เดิมคือ เอ อาสาศัพท์เดิมคืออิมารังอิมาลงสาจุติวิภัตด้วยสัมปทาเนจตุถีตั้งอาชื่อคะด้วยอาโคหลังจากอาชื่อคะแปลงสาเป็นสาด้วยข้าปโตสมิงสานางสัง สานี่เพราะสาอาเทศลงสาอาคมด้วย สังสาสุกาวจเนสุจะนะเพราะ สาอาเทศแปลงอิมาเป็นอะด้วย อิมะสัทธสะจะสำเร็จรูปเป็น อาสาเห็นไหมตัวเนี้ย อิมิสาศัพท์เดิมคือ อิมารังอิมาลง สาจุติวิภัตด้วยสัมปทานเนจตุถีตั้งอาชื่อคะด้วยอาโคหลังจากอาชื่อคะแปลงสาเป็นสาด้วยข้าปโตสมิงสานังสังสาเพราะสาอาเทศลงสาอาคมด้วยสังสาสวิกาจเนสุจะแยกเพนะมาออกจากสระอาด้วยปุปมาโทติตามะสารังสาเรนวิโยชะเยเพราะสาอาเทศแปลงอาเป็นอีด้วยเอติมาสามินำเยนะมาประกอบกับสระอิด้วยนะเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นอิมิสานะแปลว่าแก่นี้ อิมายาศัพท์เดิมคืออิมารังอิมาลงสาจุติวิภัตด้วยสัมปทาเนจตุถีตั้งอาชื่อคะด้วยอาโคหลังจากอาชื่อคะแปลงสะเป็นอายะด้วยคาโตนาทีนางยังรบรวมสำเร็จรูปเป็น อิมายะ ก็ แก่นี้เป็นต้น อิมาสังอิมาสังนั้นก็ลงนางมาด้วยสัมปทาเนจะ ตุถีหลังจากสัพพนามแปลงนางเป็นสังเป็นสานังด้วยสัพพโตนางสังสานังสำเร็จรูปเป็นอิมาสังอิมาสานัง แก่นี้ทั้งหลายเป็นต้น อิมายะก็ง่ายนะลงสมา ด้วยอปทาเนปัญจะมีตั้งอาชื่อคะด้วยอาโคหลังจากอาชื่อคะแปลง มาเป็นอายะด้วยคโตนาทีนังแล้วยังรบรวมสำเร็จรูปเป็น อิมายะไอ้ตัวเนี้ยทำให้มั่วเลย อิมาหิอิมาภิก็ง่ายที่เหลือเหมือนกันนะ ตรงนี้ดึงครับอัสสัง อัสสังศัพท์เดิมคือ อิมาหลังอิมาลงสมิงสัตมีวิภัตด้วยโอกาเสสัตตมี แล้วก็ตั้งอาชื่อคะด้วย อาโค หลังจากอาชื่อคะแปลง สมิงเป็นสังด้วยข้าปโตสมิงสานังสังสา แล้วก็ไปต่อ ที่จริงมันต้องรัศกันเนาะ ตรงเนี้ยมันต้องมีรัศแล้วก็แปลงอิมาเป็น แปลงอิมาเป็นอะเลยไม่ได้ เดี๋ยวก่อนได้ เพราะสังอาเทศ ลงสาอาคมด้วยสังสาสเวกาเจเน สุจะ เพราะสังอาเทศแยกก่อนแยกนะ แยกพยัญชนะมาเอาจากสระอาด้วย อุภวโทติตามสรังสเรนวิโยชเยเพราะสังอาเทศภาษาอาชื่อคะเป็นอะด้วย คืออะไร โพลสังหลังจากนั้นก็นำประกอบใช่ไหม นำประกอบ แปลง อิมะเป็น อะด้วย อิมะสัทธสัจจะ อย่างนี้ต้องอย่างนี้นะอ่านไปก่อนนะ ว่าอย่างนี้ครับ อ่านนี้ก่อน เดี๋ยวก็มาดูตัวนี้ ครับ ตัวนี้ ที่เหลือง่าย อิมิสังศัพท์เดิมคืออิมารังอิมาลงสมิงสตมีวิพาทด้วยโอกาเสสตมีตั้งอาชื่อคะด้วยอาโคหลังจากอาชื่อคะแปลงสมิงเป็นสังด้วยข้าปโตสมิงสานังสังสาเพราะสังอาเทศลงสาอาคมด้วย สังสาสเวกาวเจเนสุจะ แยกพยนามาออกจากสระอาด้วยปุพามาโทติตามาสารังสาเรนาวิโยชาเยเพราะสังอาเทศ แปลงอาเป็นอิด้วย เอติมาสามินามเยนะมาประกอบกับสระอิด้วยนะเยปรังยุเตสาเรรูปเป็นอิมิตสัง ว่าในนี้เป็นต้นอิมิสาศัพท์เดิมคือ อิมารังอิมาลงสมิงสตมีวิภัตด้วย โอกาเสสตมีตั้งอาชื่อคะด้วยอาโคหลังจากอาชื่อคะแปลงสมิงเป็นสา ด้วย ข้าพโตสมิงสานังสังสาพระสาอาเทลงสาอาคม ด้วยสังสาวสุกะวิจเนสุจะแยกมานะครับแยกมาออกจากสระแล้วก็เพราะสาอาเทศแปลงอาเป็นอิด้วยเอติมาสะมินามประกอบสระรูปเป็นอิมิตสา แล้วลงสมิงมาแปลงสมิงเป็นยังด้วยข้าปโตสมิงยังว่า ที่ลงสู่ก็ สำเร็จเลยนะด้วยโอกาเสสัตตมี ตรงนี้ ดูรูปที่สับสนนะ จะมีรูปที่สับสนครับซ่อนเงื่อน นี่ ถ้าอัสสายะ มิสายะ ไม่น่างงนี่อัสสาเนี่ย เอาแปลงทั้งตัวเลย เอาแปลงทั้งตัวแล้วง่ายดีนะ เพราะนั้นถ้าแปลงทั้งตัวแบบที่เราทำก่อนก็ได้ หรือว่าจะทำอันนี้ก็อาจจะซับซ้อนเพราะว่า เขาบอก อิมะสับนะ ก็เอาทั้งหมดเลยทั้งดิ่งครับ เพราะว่า อิมะสัทธสัจจาเนี่ย สัพพัทธะตามมาครับ สัพพัทธะตามมานะ แล้วก็ สัพ พัสสะก็ตามมา เพราะนั้นถือเอานัยยะของอาจารย์ก็ได้นะ ที่เขาทำครับโอเคนะครับ ย้ำครับตรงนี้ อันพลาดนิดหนึ่ง อัสสากับ อัสสัง อัสสาศัพท์เดิมคืออิมารังอิมาลงสาจุติวิภัตด้วยสัมปทาเนจตุติตั้งอาชื่อคะด้วยอาโคหลังจากอาชื่อคะแปลงสาเป็นสาด้วยข้าปโตสมิงสานังสังสา เพราะอาสาอาเทศลงสาอาคมด้วย สังสาสุเกาจเนสุจะเพราะสาอาเทศแปลง อิมาเป็นอาด้วยอิมาสัทธสะจะ สำเร็จรูปเป็นอัตสาแปลว่าแก่นี้เป็นต้นเพราะนั้นได้นะแต่ว่าต้องรู้ต้องสลับกัน หรือว่าจะทำแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ไม่ผิดหรอก อสัง อสังศัพท์เดิมคืออิมาระหังอิมาลงสมิสตมีวิพาทด้วยโอกาเสสตมีตั้งอาชื่อคาด้วยอาโคหลังจากอาชื่อคาแปลงสมิงเป็นสังด้วยข้าปโตสมิงสานังสังสาเพราะสังอาเทลงสาอาคมด้วยสังสาสเวเกาจเนสุจาเพราะสังอาเทแปลงอิมาเป็นอะด้วยอิมาสัทธสัจจะสำเร็จรูปเป็นอสังแปลว่า ไอ้นี้เป็นต้นแค่นี้ก็ ง่ายที่เหลือก็ง่ายนะ